ฝันที่อยู่ไกล
อันความกรุณาปราณีจะมีใครบังคับข้อหาไม่หลั่งมาเองเหมือนขนอันชื่นใจจากฟากฟ้าสุราลัยสู่แดนดิน สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ก็พบกันอีกแล้วนะครับในรายการลูกทุ่งสู่ขวัญนะครับ ก็ตั้งแต่สามทุ่มถึงห้าทุ่มนะครับรายการนี้ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ จากคลื่น เก้าสิบสามจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ คลื่นในความรักความเข้าใจจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ ก็มีทั้งสาระและก็บันเทิงให้ท่านผู้ฟังได้รับฟัง โดยทีมงานของศูนย์ประชาสัมพันธ์กรมการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้า ค่ำคืนนี้ก็เป็นค่ำคืนของวันอังคารที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แรม สิบสาม ค่ำเดือน สิบเอ็ด นะครับ
งาน สายเดิมเส้นนี้ มีเธอคนดี เป็นแรงให้ฝัน เศรษฐกิจตกเหวแต่เธอไม่เคยทิ้งกัน เมื่อหันไปมองวันวานภูมิใจที่ได้มีเธอ เหงื่องานงดงามรักเอ่ยยั่งยืนผ่านวันผ่านคืนเธอคือแรงใจ เอ่ยปากถามว่าเธอเหนื่อยไหม กับชีวิตลุ่มลุ่มดอนดอนเธอตอบสู้ได้แน่นอน หนักกว่านี้ก็ไม่เป็นไร คำพูดของเธอวันนั้น วันนี้ยังเป็นกำลังใจ ปัญหาปากท้องเรียงรายเธอยังเต็มใจก้าวไปด้วยกัน เส้นทางแรงงาน สายเดิมเส้นนี้ มีเธอคนดี เป็นแรงให้ฝัน เศรษฐกิจตกเหวแต่เธอไม่เคยทิ้งกัน เมื่อหันไปมองวันวานภูมิใจที่ได้มีเธอ